รู้ทันข่าวรอบโลกในเช้าทันโลก โดยดรสุรพงษ์มาลี กรรณิกากิติเวชกุล และสังกมาสารวัตร
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เราไปกันที่ Big Story เลยค่ะ
ช่วง Big Story
Big Story วันนี้นะคะ เราอยู่ในตอนที่สองแล้วค่ะ ที่เราจะคุยกับอาจารย์มกุฏอรดีนะคะ เจ้าของหนังสือพิมพ์ผีเสื้อ แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลช่อกระเกตเกียรติยศด้วยนะคะ ประจำปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงเรื่องเอ่อ กรุงเทพอยากเป็นมหานครแห่งการอ่าน
อืม
นะคะ ก็เมื่อวานก็คุยกันสนุกสนานเลยใช่ไหมคะ คุณสังกมาค่ะ
ใช่ค่ะก็คือยูเนสโกปกติเขาจะมอบรางวัลเกียรติยศให้เมือง ปีละหนึ่งเมืองนะคะเป็นโครงการเมืองหนังสือโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกปีเขาก็จะมีการคัดเลือกกันบ้านเราก็ส่งชื่อกรุงเทพมหานครเตรียมแผนตรงนี้เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาติดตามกับอาจารย์มกุฏอรดีเพราะว่าแล้วก็มีกรณีตัวอย่างที่อาจารย์ได้ทำหนังสือหมุนเวียนด้วยเราเรา
อืม ค่ะ
มาติดตามดูว่านี่ก็เป็นการกระตุ้นเรื่องการอ่านอันนี้ให้เกิดหนังสือหมุนเวียนในมัสยิดมาแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์มกุฏค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะอาจารย์มกุฏอรดีนะคะที่เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะคะและท่านได้รับรางวัลเกียรติยศช่อกระเกตนะคะซึ่งเป็นรางวัลถือว่าเป็นรางวัลอันทรงคุณค่ามากๆของแวดวงวรรณกรรมอาจารย์เมื่อวานนี้คุยบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณกนิกาบอกว่า
ค่ะ
เราต้องแข่งกับหลายๆเมืองนะคะที่เขาส่งเข้าแข่งขันแต่ว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาทำงานกันเป็นบางบางประเทศเนี่ยห้าปีบางประเทศเนี่ยสิบปีกว่าที่จะเป็นมหานครแห่งการอ่านแต่ว่าหลักๆแล้วที่อาจารย์เล่าเมื่อวานก็คือถ้าคุณอยากให้เป็นมหานครแห่งการอ่านก็แปลว่าคุณต้องการให้คนไทยประชาชนรักการอ่าน
อือฮึ ค่ะ
จริงๆอย่างแท้จริงต้องเริ่มตั้งแต่รากฐานตรงนี้ก่อนอย่าง
อ๋อ
เมืองนึงที่อาจารย์ยกตัวอย่างเช่นเมืองที่เราเอ่ยชื่อมาเนี่ยคนคงงงอ่ะดิฉันยังงงเลยว่าเอ๊ะเป็นไปได้เหรอคะที่เป็นเมืองแห่งการอ่านก็คือ
อืม ใช่ตอนที่คุณสังกมาบอกว่าเบรุตเนี่ยคือถ้าบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้จริงคือ
ดิฉันทายญี่ปุ่นเลยนะตอนแรก
เหรอเพราะว่าเพราะว่าคืออยู่ที่นู่นเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าทุกคนถือหนังสืออ่านกันหมดเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นอาจจะอ่านอ่านวรรณกรรมออนไลน์นะคะก็คือดูจากมือถือแต่ว่าแต่ว่าคนจำนวนมากก็ยังซื้อหนังสือแล้วก็หนังสือเขาอะเหมาะแก่การอ่านบนที่ต่างๆมากเลยหนังสือเล่มมันจะไม่ใหญ่มากนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอาจารย์มกุฏค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพอบอกถึงเบรุตเนี่ยเราก็งงๆแต่โอ้โหพอฟังแล้วก็อืมน่าทึ่งมาก
เขามีเขามีการทำงานที่เป็นระบบนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อจากอาจารย์มกุฏอรดีอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะต่อเนื่องเมื่อวานนะคะเราคุยค้างกันไว้อาจารย์บอกว่าถ้าเราจะเป็นมหานครแห่งการอ่านเราต้องทำงานให้เป็นระบบใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะยัง
เราต้องทำอะไรก่อนคะเห็นกทมเขาชูยุทธศาสตร์ที่หนึ่งบอกว่าประชาสัมพันธ์
ครับ เอ่อ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ผลทั้งคือคือเอ่อเราจะทำเพื่อเพื่อคนของเราเองหรือจะทำเพื่อที่จะอวดชาวโลก
ค่ะ
ต้องถามตัวเองซะก่อนนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
เอาละสมมุติว่า คำตอบมันไปกันได้ ทำเพื่อตัวเองและอวดชาวโลกด้วยพร้อมๆกัน
ค่ะ
<laughs> ต้องคิดซะก่อนว่า กติกาของ World Book เนี่ย เขาเขาเขามีกติกาอะไรบ้าง
ค่ะ
เขาอยากจะให้เราทำอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
หมอทราบหรือยังถ้าทราบแล้วนะครับว่ามันมันมีสักประมาณห้าข้อนะฮะ
ค่ะ
คือจะต้องมีความร่วมมือระหว่างสังคมในภูมิภาคของประเทศ ว่าด้วยเรื่องหนังสือและการอ่าน
อืม
นี่ระดับประเทศเลยหมายความว่าต้องมีมีความร่วมมือกันไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งทำแล้วก็จะให้รางวัลก็ไม่ใช่ไอ้ความร่วมมืออันนี้ก็จะทำให้คนของตัวเองก็แพร่หลายกันไปโดยที่ไม่ต้องมาแข่งแย่งกัน
อือฮึ
หมายความว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานจะต้องร่วมมือกัน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ ข้อสองก็คือว่าจะต้องทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อือฮึ
เราจะต้องมีสมาคมที่เกี่ยวข้องเช่นสมาคมนักเขียนสมาคมผู้จัดพิมพ์สมาคมห้องสมุดสมาคมผู้ขายหนังสือ ข้อสามก็คือมีการสนับสนุนทั้งการพัฒนาหนังสือและการอ่าน
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือสำคัญเหมือนกันก็คือประเทศไทยอาจจะได้หรือไม่ได้ไม่ทราบ ประเทศนั้นเนี่ยเมืองนั้นเนี่ยจะต้องมีการสนับสนุนเรื่องเสรีภาพและการแสดงออกทางความคิด
อืม
ในการในการที่จะพิมพ์หนังสือหรือสิ่งพิมพ์แจกจ่ายแก่ผู้ ผู้บริโภคผู้
ค่ะ
ข่าวสารได้โดยอิสระนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งจะต้องจัดกิจกรรมหมายความในโครงการในปีที่ในปีที่จะส่งประกวดเนี่ยจะต้องมีโครงการที่สำคัญที่ที่ที่โดดเด่นนะครับว่าจะทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เป็นเมืองหนังสือโลก และเราจะต้องเป็นอะไรจะต้องมีการวางแผนระยะยาวด้วย
อืม
ไอ้ห้าห้าหลักสำคัญนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกันกับคณะกรรมการ คือคณะกรรมการของของ World Book เนี่ย เอ่อเขาประกอบด้วยสมาคมสำนักพิมพ์นานาชาติ สหพันธ์ผู้จำหน่ายหนังสือนานาชาติและสมาพันธ์ห้องสมุดนานาชาติ กรรมการคือหน่วยงานสามสามหน่วยนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีตั้งแต่การผลิต การจำหน่ายและการอ่าน
ค่ะ
ตอนนี้เราจะต้องทำทั้งสามอย่างเนี่ยพร้อมๆกัน แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องมีโครงการที่จะจัดประกวด
อืม
ว่าเราจะมีอะไรเด่นเป็นพิเศษ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่อาจจะทำสองอย่างนี้ได้ทั้งสามอย่างนี้ได้ก็ ก็ดูเหมือนจะยากครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าเราลองดูเมื่อถ้าดูจากโครงการที่อาจารย์ได้ทำเรื่องโครงการหนังสือหมุนเวียนใน เอ่อ มัสยิดแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีหนทางที่จะ เพราะว่าถ้าดูในยุทธศาสตร์ที่กทมเสนอมาห้าด้านเนี่ย จะไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องแบบนี้เลย ถ้าเราดูไล่ขึ้นไปอะค่ะ
ครับไอ้ไอ้มัสยิดนี่ว่ากันที่จริงเนี่ยเป็นเพียงเป็นเพียงเล็กๆนะครับของของวิธีการ
ค่ะ
วิธีวิธีการหนึ่งที่ที่ที่ผมพยายามเสนอก็คือว่า ประการที่หนึ่งกทมอ่อนมากในเรื่องในเรื่องห้องสมุด
ค่ะ
ห้องสมุดของเมืองเนี่ยนะครับโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ เราไปดูประเทศใหญ่ๆประเทศที่เขาจัดการเรื่องห้องสมุดอย่างทั่วถึงอย่างดีเนี่ยอย่างเช่นสิงคโปร์หรืออย่างที่ไหนก็ตาม ลองลองสังเกตดูคือมันไม่มีทฤษฎีตายตัวแต่ว่าลองสังเกตดูว่าในในสามตารางกิโลเมตรนี่จะมีห้องสมุดสำคัญอยู่หนึ่งแห่ง
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ยมีอยู่ห้าสิบเขตในกรุงเทพมหานครมีห้องสมุดของกทมเพียงสามสิบเจ็ดแห่ง
อันนี้ อันนี้เฉพาะสถานที่นะคะ ข้างในยังไม่ต้องดูคุณภาพ
เราเรายังไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ค่ะ
เราเอาเราเอาตัวนี้ซะก่อนเราเอาสิ่งนี้ซะก่อนเอ่อตอนนี้อีกสิบกว่าแห่งที่จะสองปีเนี่ยจะตั้งขึ้นมาทันหรือเปล่า
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ทันแล้วถ้าเผื่อว่าตั้งจริงๆในในในรูปแบบของกทมก็จะต้องใช้เงินอีกหลายหลายร้อยหลายพันล้านนะครับ
อือฮึ
ผมผมเสนอว่าอย่างนี้นะครับเอ่อ ง่ายๆนะครับกทมมีอำนาจที่จะดูแลหน้าที่มีหน้าที่ที่จะดูแลกรุงเทพมหานครว่าด้วยการก่อสร้างต่างๆว่าด้วยสิ่งก่อสร้างว่าด้วยเวลาก่อสร้างห้างสรรพสินค้าก่อสร้างคอนโดมิเนียมก่อสร้างอะไรต่างๆกทมมีกฎหมายอยู่ในมือนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ลองปรับแก้กฎหมายสักหน่อยสิว่า ต่อไปนี้หรืออาจจะย้อนกลับไปใช้ก็ได้สำหรับห้างที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าที่สร้างใหม่ จะต้องมีพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะใช้เป็นห้องสมุด
อืม
บังคับเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตห้างสรรพสินค้าทั้งหลายเวลาเขาจะโฆษณาชวนเชื่อเขาจะดึงดูดลูกค้าเขาจะบอกว่า ห้างสรรพสินค้าก็มีพื้นที่สำหรับ คุณมาใช้ห้องสมุดได้ในเนื้อที่เท่านี้มีหนังสือแสนเล่ม
อือฮึ
บ้านได้กี่วัน
ค่ะ
ว่ากันไป
ค่ะ
หรือคอนโดมิเนียมจะต้องมีห้องสมุดในเนื้อที่เท่าไหร่
ค่ะ อือฮึ
มีหนังสือเท่าไหร่นะ
ค่ะ
รายละเอียดเดี๋ยวจะว่ากันแล้วก็
ค่ะ
อะไร อะไรโรงงานโรงงานทั้งหลายที่อยู่ในเขตกทมเนี่ย
อืม
ถ้าเผื่อว่ามีคนทำงานสามสิบคนขึ้นไปจะต้องมีเนื้อที่สำหรับห้องสมุดเท่าไหร่
ค่ะ
จัดการนะครับ เมื่อเรามีกฎหมายเช่นนี้แล้วใครที่จะสร้างคอนโดมิเนียม ใครที่จะมีโรงงานใครจะสร้างห้างสรรพสินค้าเขาก็จะต้องคิดแล้วล่ะว่าเขาจะต้องเจียดเนื้อที่สำหรับที่จะทำห้องสมุด แล้วก็ก็มีหน้าที่ที่จะไปตรวจตราเหมือนกับไปตรวจตราบันไดหนีไฟตรวจตรา
อืม
ระบบสุขอนามัยต่างๆที่ที่ทำแก่ห้าง เหล่านี้
ค่ะ
เหล่านี้นะครับนั่นเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำได้โดยที่กทมไม่ต้องเสียสตังค์เลยทุกวันนี้เราเสียสตังค์เป็นปีหนึ่งต้องเป็นร้อยล้านสำหรับห้องสมุดในห้างสรรพสินค้าเพียงหนึ่งแห่ง
อืม ใช่ค่ะ
รัฐบาลหรือกทมจะไม่ต้องเสียสตังค์เลยสักบาทเดียว ในการทำให้เกิดห้องสมุดขึ้นมาในห้างสรรพสินค้าเพราะฉะนั้นในอีกสอง สอง สองปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเกิดห้างสรรพสินค้าใหม่โรงงานใหม่คอนโดใหม่
ค่ะ
บริษัทใหม่ๆ
อือฮึ
ถูกบังคับหมดที่จะให้มีมีอะไรมีห้องสมุดนะครับ
อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่า มีมีมีคนอาจจะมีคนแย้งว่าอ้าวก็ในเมื่อคอนโดมันมันก็มีเนื้อที่อยู่แค่นี้ถ้าเผื่อว่าเป็นห้องสมุดห้องสมุดมันจะต้องเปลี่ยนหนังสืออยู่เรื่อยจะต้องเพิ่มหนังสืออยู่เรื่อย
ค่ะ
คอนโดมิพังหรือ ห้องสมุดมิคับแคบไปหรือ มันก็มีวิธีการอีกอย่างที่เราใช้กันอยู่ก็คือการหมุนเวียนหนังสือการหมุนเวียนหนังสือเนี่ยมันทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่าหนังสือไปได้สักประมาณหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในห้า
อืม ยังไงอะคะอาจารย์ให้รายละเอียดนิดนึงอะค่ะ
ครับคือเรากำลังทำอยู่นะครับตอนนี้เรากำลังทำ ระบบหมุนเวียนหนังสือในมัสยิดอยู่ที่จังหวัดกระบี่
ค่ะ
ก็หมายความว่าเราจับมัสยิดสี่สี่มัสยิดมาเป็นหนึ่งกลุ่ม
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยเราก็ซื้อหนังสือเข้าไป
ค่ะ
มัสยิด แห่งละแห่งละหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยแต่ละหน่วยหนังสือเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่
อืม
ที่ซ้ำกัน
ค่ะ
เช่นมัสยิดกอก็มีหนังสือหน่วยหนึ่งซึ่งมีหนังสือประกอบด้วยประมาณร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเล่มก็แล้วแต่ กับมัสยิดขอมัสยิดขอกับมัสยิดกอได้รับหนังสือไม่เหมือนกัน ให้เขาอ่านไปอ่านไปอ่านไปบอกเขาบอกว่าหนังสือเหล่านี้มีเวลาอยู่กับคุณสามเดือนนะครับอีกสามเดือนมันจะต้องไปไปที่อื่นแล้วมันจะต้องย้ายแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นยุทธวิธีอย่างหนึ่งที่จะทำให้เขารีบอ่านหนังสือ
ค่ะ รีบอ่าน
ไปครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของเขานะไม่ได้อยู่ที่เขาตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็ย่อมกระตือรือร้นพอถึงสามเดือนก็จัดงาน จัดงานใหญ่เลยแลกเปลี่ยนหนังสือกันจัดแข่งขันจัดประกวดจัดอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหนังสือและการอ่านและความรู้ เมื่อเป็นเช่นนั้นมัสยิดต่างๆคนในมัสยิดต่างๆก็กระตือรือร้นเพราะว่าในอีกสามเดือนข้างหน้าเขาจะต้องไปแข่งขันกับมัสยิดอื่นเขาแพ้ไม่ได้นะถ้าแพ้
ค่ะ
เขา
ค่ะ
สามเดือนนี้อาจจะแพ้แต่สามเดือนหน้าแพ้ไม่ได้นะเพราะในรอบหนึ่งปีเนี่ยคนในแต่ละมัสยิดจะได้อ่านหนังสือเป็นสี่เท่าของงบประมาณที่ควรได้อยู่เดิม
อืม
เราก็เอานี้มาใช้เราเคยใช้วิธีนี้ในโรงเรียนที่เราไปทำวิจัยมาแล้วแล้วก็ได้ผลดี
ค่ะ ค่ะ
เด็กที่เคยอ่านหนังสือมีมีหลายคนทีเดียวที่เคยอ่านหนังสือเพียงปีละสองสามเล่ม มีอยู่คนหนึ่งสถิติสูงสุดอ่านเป็นยี่สิบเจ็ดเล่มในหนึ่งปี
จากเด็กที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ค่ะ คือพออาจารย์เล่าเนี่ยเห็นบรรยากาศเลย ค่ะ
มันมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่กระตุ้นให้เขาอ่าน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการส่งหนังสือโยนโครมไปแล้วก็บอกว่ารักการอ่านรักการอ่าน
อือหือ
ไม่ใช่
ค่ะ อือหือ
มันต้องมีวิธีที่ที่ที่ฉลาดพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมานะครับสิ่งที่เราเสนอกทมเมื่อสองปีที่แล้ว บอกว่าขอให้เปิดห้องสมุดในกรุงเทพมหานครหนึ่งร้อยแห่งในชั่วพริบตาโครงการนี้เราเสนอไปเดือนพฤษภา ส่งจดหมายถึงผู้ว่ากทมบอกว่าขอหารือเรื่องนี้ก็เราก็เห็นแล้วล่ะว่ากทมเคยพยายามที่จะเสนอตัวเข้าไปเป็นเป็นเป็นเมืองหนังสือโลก
อืม
เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องมีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษ
ค่ะ
ไม่มีชาติไหนเลยที่สร้างห้องสมุด สร้างระบบระบบห้องสมุดขึ้นมาหนึ่งร้อยแห่งภายในเวลาชั่วพริบตา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ทำเรื่องนี้แล้วก็เสนอกทมกทมบอกว่าไม่ใช่นโยบาย ที่คิดก็คือว่าขณะนี้เนี่ยมีร้านหนังสือให้เช่าอยู่ในกรุงเทพมหานครทั่วไป ร้านหนังสือให้เช่าเหล่านี้มีแต่หนังสือค่อนข้างจะไร้สาระหนังสือโรแมนต์หนังสือการ์ตูนหนังสืออีโรติกหนังสืออะไรต่างๆเท่านั้นส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มีร้านหนังสือที่กำลังจะเจ๊ง เพราะว่า มีงานลดราคาหนังสือทุกปีปีละตั้งหลายครั้ง และร้านหนังสือให้เช่าและหนังสือจะเจ๊งเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วไปในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากรุงเทพมหานครจัดเงินงบประมาณสักจำนวนหนึ่งแล้วก็ไปเจรจาแล้วก็จัดระบบ นำหนังสือดีๆไปให้ร้านหนังสือเหล่านี้ให้เช่า
ค่ะ
มันก็จะเกิดห้องสมุดโดยไกลๆโดยที่เราไม่ต้องมี มีสถานที่เพิ่มไม่ต้องมีคนไม่ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำค่าอะไร เราก็ให้รายได้แก่ร้านหนังสือให้เช่าหรือร้านหนังสือที่กำลังจะเจ๊งเหล่านั้นแหละให้เช่าหนังสือที่ที่เราจัดการให้ไป อีกอย่างหนึ่งก็คือมัสยิด
อืม ค่ะ
มัสยิดในกรุงเทพมหานครมีตั้งเกือบร้อยแห่งหรืออาจจะร้อยกว่าแห่งเก้าสิบแห่งหรือไงผมจำไม่ได้ถ้าเผื่อว่าเราจะเลือกขึ้นมาสักห้าสิบแห่ง
ค่ะ
แล้วก็ทำระบบหนังสือหมุนเวียนเหมือนที่ว่านี่แหละ
อือฮึ
ประเทศไทยก็จะได้ชื่อว่ามีเมืองหลวงที่ดูแลห้องสมุดในมัสยิด พร้อมๆกันทั่วทั้งเมือง